พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลือกเอาควายเอ่อ ควายแคระนะครับ พี่น้องครับ ควายแคระเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นควายแคระแบบจับบ่ได้เด้พี่น้องครับ <laughs> อันนี้คือควายแคระคือควายเตี้ยนะครับ พี่น้องเฮาผู้ใดหาแบบอ่าเปิดร้านกาแฟหรือว่าเป็นรีสอร์ทหรือว่าเป็นหม่องท่องเที่ยว เป็นอ่าสถานที่ที่สิให้พี่น้องนะครับ เขาไปเยี่ยมไปชม
แนมหลักกล้อง
นะครับโชว์ได้พี่น้องเฮา นะครับมื้อนี้มีมาเปิดให้พี่น้องหลายตัวนะครับ นี่มาหูจักกับ เจ้าของเพิ่นสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับพี่พอสายครับ
อีพ่อยังไส้เนาะ
ครับ
อ่าที่อยู่พ่อ
ที่อยู่อำเภอพลครับ
บ้านหยังบ้านหยัง
จังหวัดขอนแก่นบ้านโคกลามครับตำบลหนองแวงถั่วพระ
บ้านโคกลามตำบลหนองแวงโสภาเนาะ
ครับ
ซ้ายละลงเลย เดี๋ยวเอามาลง
อำเภอพลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับจังหวัดขอนแก่น นี่นะครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เก้านะครับอีกเบอร์หนึ่งกับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก ห้า แปดนะครับ อ่าเบอร์ของร้านสาวนี่เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ
นี่นะครับ เอา
ติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้พี่น้องครับกับอีพญาไส้เนาะ
ครับ
บ้านน้องแวงโสภาเด้อพี่น้องเด้อเน้นมาเบิ่งตัวจริง อ่าพาลูกพาหลานมาชี้เบิ้งสะก่อนนะครับว่ามันชี้ได้อีหลีบ่คือเป็นใส่ตัวแสดงแทนแบบใดนะครับเอ่ออยู่นี่คือก็ถือว่า ตามที่ผมเห็นนะครับตัวนี้ก็ถือว่ามาตรฐานอยู่นะครับอีพญาไส้จักตัวพอมันนี่
เมื่อนี้เอาแค่มาสามตัวแล้วก็มีแม่ใหญ่มาหนึ่งตัวสองตัว
เนาะ
ครับ ควายแคะมาสามตัว
หลายตัวเอาหลาย หลายตัวอยู่เนาะ
ครับ
มีสามตัวแล้วก็มีแม่ใหญ่มานำเนาะ
ครับ
อ่าควายแคะนี่คือควายควายสวยงามที่ว่า อ่าเฮาเอาไปเลี้ยงแบบเลี้ยงบ่ต้องคิดมากเนาะเนาะเนาะตาเนาะ
ครับราคาเบาๆครับ
ครับ ราคาเบาๆบ่ต้องคิดมากนะครับผู้ใดมีอ่าสถานที่ท่องเที่ยวเป็นร้านกาแฟนะครับ
ครับ
ไอ หรือว่าเป็นสถานที่ที่ อยากให้พี่ให้น้องนะครับเข้าไปเยี่ยมไปชมนะครับ นี่
แล้วก็หู้ขี่ได้
มี
ขี่ได้ครับ
คือ ตัวนี้ขี่ได้
ขี่ได้ครับ
มูนมูนตัวแม่ได้ขี่ได้ป่ะตา
มูตัวแม่บ้านขี่เชียครับ
บ่ขี่เทีย
ครับ
มื้อนี้สิลองขี่เบิ่งบ่
กราบว่าท่านหูจัก
<laughs> มื้อนี้ละควายสิเล็บไอ้สิเหยียบเล็บแตกอะ <laughs> เอาแต่ว่าก็เปิดแบงทุกตัวเนาะตาเนาะ
ครับ
อ่ะมามามาตัวแรกให้เฮา เป็นไดราคาเพิ่น
ราคากะหกหมื่น ครับ
หกหมื่น
หกหมื่นห้า
หกหมื่นกับห้าพัน
ครับ
โอ้ยจากผมสิตั้งกล่องได้พี่น้องครับ <laughs> เอาถือเป็นตั้งแบบนี้เลยพี่น้องเฮาเอา
ราคาหกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นกับห้าพันนะครับเป็นควายพอพันเนาะตาเนาะ
ครับ
นี่นะครับเป็นควายพอพันโอ้ผม
อายุแปดปี
แปดปี
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นควายแคะเนาะ
ครับ
เป็นควายแคะคือแคะนี่แคะแบบเตี้ยเด้อพี่น้องเด้อว่าแม่นแคะแบบจับบ่ได้เด้
ครับ
<laughs> ควายแคระนะครับนี่เป็นพอพันธุ์เนาะตาเนาะ
ความสูงร้อยแปดเซน
ร้อยแปดเซนพี่น้องครับ จะบอกกับตาหกหมื่นเท่าไหร่ก่อน
ฮะหกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้า
ผู้ใดสนใจก็มาเอาได้
เอา มาเอาได้นะครับ
ครับหู้
มาเบิ่งได้ต่อได้บ่เนี่ยราคานี่
ต่อได้ครับ ขี่ได้ส่งฟรีในภาคอีสาน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานพี่น้องเฮาอันนี้คือแคะรอยแล้วพี่น้องเด้อ อ่าคือแคะรอยนะครับเบิ่งเอาพุ่นน่ะเอิกใหญ่นะครับหน้าเอิกใหญ่กว้างดีเล็บเล็บดีต้นโตลำชิงดี นะครับเบิ่งเงาเขาเพิ่นพี่น้องเฮา เอาบอกตรงๆเลยคือบ่ต่ำกว่า ห่วยตามันพ่อหานิ้ววะนี่ พ่อเลยเนาะ
นั่นเล่านี่แหละ นั่นเล่าหานิ้วเขา
เบิ่งเอาพี่น้องเฮาเบิ่งเอานะครับเขาในเล่าหานิ้วเนาะ
ครับ
คนเขาใหญ่นะพี่น้องครับควายผู้ใหญ่ๆนี่หลายหลายตัวนี่อยากอายนะพี่น้องเฮานี่ตัวนี้
โค้งเขาใหญ่
เขาใหญ่พี่น้องเฮาเป็นทรงเพิ่นเอิ้นทรงหยังตานี่
นะ
เพิ่นเอิ้นทรงหยังทรงเขาเพิ่นนี่
ทรงโบราณนี่แหละ
ทรงโบราณ <laughs> หกหมื่นกับห้าพันพี่น้องครับ
แล้วพร้อมทับได้
ผสมได้หลายตัวไป
ผสมได้ครับ ผสมได้ที่หาตัวแล้วครับ
โอ้พี่น้องผมต้องนั่งเบิ้งเอาเด้อบัดนี้
ผสมได้ครับ
ผมต้องนั่งให้พี่น้องเบิ้งเอาเด้อครับความยาวนะครับความยาวคือความสูงเพิ่นเมตรเท่าไหร่ก่อน
ได้ครับ
ความสูงเพิ่นเมตรเท่าไหร่ก่อน
เมตรแปดเส้นครับ
เมตรกับแปดเส้นพี่น้องเฮานี่นะครับ ความสูงเมตรกับแปดเส้นเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายตัวผู้นะครับเจ็ดเจ็ดแปดปีเนาะ
ครับแปดปีครับ
แปดปีเนาะขึ้นข้อนะครับขึ้นข้อแล้วพี่น้องเฮา โอ้ได้การเลยพี่น้องครับผู้ใดหาควายแคะเด้อพี่น้องเด้อใครเพียงดีตั้งหากพี่น้องเฮา ปาด ตาตาจุงอ้อมมาพี่ให้ถ่ายมันไปเสด็จ เดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งไข่เบิ่งก่อน เอออีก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 พอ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 บาดนี่ เอา บอยอุบลอายนะครับใครเพิ่นพุ่นน่ะ เป็นไดพี่น้องเฮา บู๊ย ควายควายแคะพี่น้องครับตัวนี้นะครับหกหมื่นกับห้าพัน เป็นราคาเปิดราคาร้อง
ครับขี่ในสนามได้ครับ
ชี้โชว์กันนะ
ขี่โซ่ได้ครับ
เดี๋ยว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 ผมผมไปทางนี้ก่อน เตรียมตัวหนึ่งสองบึ๊บ โอ้ยมันได้ผ้าแรงป่ะตา
บ่
โอ
ไปใส่ได้เล้ย
เป็นไงพี่น้องเฮาคุ้มฝูงนะครับนี่คือสายคุ้มฝูงพี่น้องเฮา ปาด เป็นไงพี่น้องครับเป็นไงนี่ แน่นอนบ่แน่นอนบ่มึงเอามึงเอา
<laughs>
เนี่ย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 ของแท้ของแท้ของแท้ เชื่องแท้นะครับขี่ได้พร้อม <laughs> พุ่นน่ะเพิ่นยิงเขียวเป็นไง ใส่ยาสีฟันดาลีบ่เฮ้ย <laughs> โอ้ถือกิ้งถือกิ้งตัวนี้แน่นอนขนาดพี่น้องครับ หกหมื่นกับห้าพัน
ครับ
เป็นราคาเปิดราคาของหน้าตาเนาะ
ครับ
ไปไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาตำนี้มีว่าตา
บ่มีหยังครับ
กะเป็นถือว่าเป็นควายแขะเนาะ
ครับ
เป็นเป็นสายสายสวยงามพี่น้องครับเอาง่ายๆถ้าใกล้ก็เป็นไก่แจ้พี่น้องครับนี่ อ่ะผูกไว้ตาไปเบิ่งตัวไม้เฮา
เอาลูก
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งชุดที่สองนะครับตัวที่สองของเราเด้อพี่น้องเด้อจักบาทตาตัวนี้
ห้องไว้สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นกับห้าพัน
ครับ
ท้องไปครับ
ท้องหนึ่งเดือนครับ
ท้องหนึ่งเดือนตรวจไป
ทับบักข้าวเหนียวไว้ครับ
ทับข้าวเหนียว
มีใบครับ
ทับข้าวเหนียวซื้อตี
ครับมีใบครับรับประกัน
โอ้ โอ้รับรับประกันใบคือรับประกันท้อง
รับประกันว่าทับได้หนึ่งเดือนแล้วมีใบทับ
<laughs> โอ้ผมปวดหัวน้ำตาเด้อบัด
ครับ
<laughs> เบิ้งพี่น้องเฮานี่นี่นี่นะครับนี่เพิ่นสูงเท่าไดตา
ได้ครับ
เพิ่นสูงเท่าไดครับ
ตัวนี้สูงร้อยสิบห้า
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบห้าเซนเนาะ
ครับ
พี่น้องครับคือการสื่อสารอาจสิขัดของจังน้อยเพราะว่าตาเพิ่นหูบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับร้อยสิบห้าเซนความสูงเพิ่นนะครับตัวนี้เพิ่นทับกับเจ้าข้าวเหนียวไว้เนาะ
ครับ ครับ
จักบาทก็ตาสี่หมื่นห้าเนาะ
สี่หมื่นห้าพันครับ
สี่หมื่นห้าตำนี้มีบ่ตา
บ่มีหยังครับรับประกัน
เป็นเกรดควายแคะพี่น้องเฮาเป็นเกรดควายแคะนะครับชี้ได้บ่ตา
ทุกอย่าง ผมกับพระท่านลองขี่เนี่ย
เอาลองมาดูลองมาดู
มันได้บ่บ่
คันคันโตคันโตลงนี่บ่รับประกันหยังเลย
<laughs> บ่ต้องขี่หัวมันละ
พาดเบิ่งขึ้นพาดเบิ่งขึ้นพาดขึ้นพาดจังซี่เบิ่ง
ว่า บ่ต้องขี่หัวมันละ
สี่หมื่นกับห้าพันนาตาเนาะ
ครับ
เป็นควายเป็นควายแคะเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นสูงลอยแค่
ทับบักข้าวเหนียวไว้ครับ
เมตรสิบห้านะครับ
หนึ่งเดือน
ทับข้าวเหนียวไว้พร้อมนะครับ
มีใบทับครับ
หนึ่งเดือนเอกสารเพิ่นมีให้นะครับ
ครับ
นี่พี่น้องเฮาต้นโตลำชิงควายควายแคะที่ผมเถื่อแรกเด้อพี่น้องเด้อที่ผมทายนะครับ เถื่อแรกเลยผมก็อาจสิขอต้องขอโทษขออภัยพี่น้องซะก่อนนะครับข้อมูลอาจสิบ่บ่ดีปานใด ก็เน้นให้พี่น้องผู้มักสายนี้นะครับ เขามาชมมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นห้าแต่ว่าก็ต่อรองได้เนาะตาเนาะ
ครับตอนนี้
ส่งฟรีไกลปานใดตา
ภาคอีสานครับ
ภาคอีสานเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับโอ้บ่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ควายแคระควายแคระอ้าว สวยไปตาปล่อยไปเบิ่งตัวไม้เฮา
ไปไล่ลูกมาไหม
เอาพี่น้องครับมาเบิ้งชุดนี้บาทนี้เป็นไงครับตารายละเอียดเพิ่นจักบาทเอาจักบาทมา
เลยครับตัวนี้ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
แม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูกเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวลูกจังเบิ้งลูกตัวนี้เห็นปะ
ครับ
ลูกตัวเผือกพี่น้องเฮานี่นะครับ ลูกเผือกพี่น้องครับกำลังยางมาหาแม่เนี่ย เอาลูกมันสิใหญ่ก็แม่แท้
ลูกกับตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่
ท่อทับผสมพ่อบ้านครับ
ตัวนี้ผสมพอพอเผือก
แต่แม่ทับบักข้าวเหนียว
ตัวแม่นี่ทับข้าวเหนียว
ครับมีใบ
แต่ว่าตัวลูกนี่ทับพอรับจ้าง
พอรับจ้างครับ
อ๋อตัวลูกนี่ทับพอรับจ้างนะพี่น้องเด้อนะครับเป็นตัวแม่พี่น้องเฮาแล้วก็ตัวนี้นี่ทับข้าวเหนียวเนาะ
ครับ ครับ
ในท้องเพิ่นทับข้าวเหนียวนะครับ
ในท้อง มีใบครับ
มีเอกสารเนาะ
ครับ
นี่นะครับเจ้าบ่าวกตาหาหมื่น
ใช่ครับห้าหมื่นห้า
หาหมื่น ห้าหมื่นห้าเนาะ
ครับ
โอ
แม่ลูก้
ยเถื่อแหลกได้พี่น้องเด้ออาจจะติดขัดจักหน้อยต้องขอโทษขออภัยไปสักก่อนนะครับแต่ว่าตัวนี้หน้าสวยพี่น้องเฮา สูงเท่าไหร่ตาเนี่ย
สูงร้อยสิบแปดเซน
เมตรกับสิบแปดเส้นพี่น้องเฮาเนี่ย ร้อยสิบแปดเส้นนะครับโอ้ควายควายแขะพี่น้องขี่ได้ป่ะตาตัวนี้
กาบ่ท่านรับรองไปไหนครับบ่ล่องชีเบิ่ง
บ่ทันลองขี่เบิ่ง
ครับบ่คือบักข้าวเหนียว
<laughs>
บักข้าวเหนียวล่องแล้ว <laughs> สายันน่ะ
ซื้อเพิ่นซื้อว่าไหนก็ไอ้นั่น
สายันครับ
สายัน
ครับ
นี่นะครับเป็นไหนเป็นไหนเป็นไหน ตาลองขี่เบิ่งนะขี่ได้ป่ะ สมมุติกันนะสมมุติกันนะ เฮ้ยมันขี่ได้ดีกว่า <laughs> ตาโอเคแล้วตารู้แล้วว่าขี่ได้นะแต่แบบนี้ขี่ได้แท้มันบ่แล่นนะขี่ได้ขี่ได้ <laughs> โอ้ตาใส่ขี่ควายเบิ่งกันน้องเฮา นี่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 ของแท้ของแท้นะครับของแท้เป็นไดหล่อผู้เฒ่าขึ้นควายเป็นไดนี่ หาหมื่นอะไรกะตา
ห้าหมื่นห้าครับแม่ลูก
หาหมื่นหาได้สองได้สองหัวใจอบุรุณสามเนาะตาเนาะ
ครับลูกดอนครับรับพ่อรับจ้าง
ลูกเผือกนะครับพอรับจ้างแต่ว่าในท้องนี่เพิ่นทับข้าวเหนียวไว้เนาะตาเนาะ
โอ้ลูก ครับ
ขี่ได้นะครับว่ามันมาขี่บ่ได้นี่เนี่ยตาเราปีนบ่ขึ้นซื่อๆเพราะว่ามันเพิ่นบ่แลนบ่หยังนะครับถือว่าขี่ได้นะครับนี่บ่ธรรมดาเลยนะครับนี่เอาเป็นไดพี่น้องเฮานี่มาเบิ่งลูกเพิ่นบัดนี้ตำนี้มีบ่ตา
บ่มีอย่างครับ
บ่มีเนาะ
รับประกันทุกอย่าง
ผิวดีๆเพิ่นได้ลูกแล้วคือตานี่
ใช่ครับ
ได้ยักลูกแล้วครับเนี่ย
ลูกสองขาท้องครับ
ลูกโอ้สดๆอยู่เนาะ
ได้ลูกตัวเดียว
โอ้ผิวดีพี่น้องเฮาผิวดี
ลูกสองขาท้อง
นะครับ ได้ลูกหนึ่งตัวนะครับลูกสองขาทองพี่น้องเฮานี่ได้ลำตัวยาวนะครับ กะจักสิวางได้พี่น้องเฮาควายเผือกโอ้ควายเผือกดิควายแคะนะครับผมบ่ทันเคยทายเทื่อนี่เทื่อแรกเลยพี่น้องเด้อเทื่อแรกในชีวิต คันผมปีนขึ้นนี่ขาผมลากดินนี่พี่น้องเนี่ยปีนขึ้นเหมือนกันนะ <laughs> ปีนขึ้นเหมือนกันนะ
เอาลองไป
<laughs> ขาลากดินนะครับพี่น้องเฮาเอามาเบิ่งตัวนี้บัดนี้นี่ลูกคนเนาะตาเนาะ
ครับ
โอ้ลูกนี่ขายาวพี่น้องเฮา
ลูกตัวแม่
แสดงว่าควายแม่นี่นี่ผสมพอได้นี่ออกมาเป็นพอนั่นได้นี่
ครับ
พี่น้องเฮาเพราะว่าตัวนี้บ่ตัวลูกนี่บ่แม่นแคะนะครับตัวลูกนี่
พ่อบ้านพ่อรับจ้าง
เป็นควายสูงเลยล่ะเนี่ย เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสูงนะครับตัวนี้ นี่นะครับพอรับจ้างโอ้ได้การเลยตัวนี้เผือกสวยเลย ไปหาเมื่อนหาไปเบิ่งตัวอื่นตาเฮา
ครับ
เอาตา ชุดสุดท้ายป่ะตาเนี่ย
ครับ
สุดท้ายนะครับของตาไส้เลยพี่น้องเฮาเนี่ย จักบาทตาชุดนี่
เก้าหมื่นห้าพัน
เก้าหมื่นกับห้าพันบาทนี่มาเล่นของใหญ่พี่น้องเฮาบาทนี่บ่แม่นของน้อยนะครับบาทนี้ของใหญ่
ครับ มาจากสายอุทัย
เก้าหมื่นกับห้าพัน
ครับ
ทองว่าตา
แม่มันทับได้เดือนหนึ่งครับทับพอรับจ้างครับ ว่ามีใบครับ
ตัวนี้เนาะ ทับได้เดือนหนึ่งทับ
อันนี้หลานของเก้าเจริญ
ตัวนี้ตัวลูกนี่
หลาน
เป็นหลานของเก่าเจริญเนาะ
ครับ
โอ้ต้นโตดีเว้ย
ตัวลูก
ว้าเงาหางไหมพี่น้องเฮา มาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นเงานะครับผมทายยามแรงพี่น้องเฮามันสิเห็นบ่ชัดปานใดนะครับเบิ่งเอา ต้นตัวลำชิงนะครับ
สายอุทัยครับ
หัวละสนเข้าที่ลูกเพิ่นนี่
หัวก็สนเข้าครับมันจะแค่ได้จังหน่อย เพราะว่าสนเข้าไหมครับ
อืมน่าสิเจ็บดังหน่อยเนาะปล่อยมันโลดตาปล่อยมันโลดที่ตัวมันปล่อยมันเลยครับตัวตัวลูกมันปล่อยมันเลย
ครับ
เดี๋ยวผมนำไปทายดอกเอาเบิ่งแม่มันซะก่อนแม่เพิ่นสูงเท่าใดก็ตาเนี่ย
ร้อยสามแปดครับ
หนึ่งร้อยสามสิบแปด
สามสิบแปดบวกลบ
บวกลบพี่น้องครับนี่
ครับ สายอุทัย
สายอุทัยโค่นเขาใหญ่นะครับต้นตัวลำคิงแข้งขาดีเล็บดีพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยนะครับ
ครับ
เบิ่งเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ แต่ว่ามาเบิ่งฐานเขาเพิ่นบัดนี้มาเบิ่งโค่นเขาเพิ่น พี่น้องเฮาโค่นเขาใหญ่เนาะตาเนาะ
ครับ
โอ้ สดๆอยู่ตัวนี้
มีตำหนิหน่อยหนึ่งตัวนี้ครับเป็น
เป็นหยังนั่น
เขียตอดครับ
เพิ่นเป็นคือคือคันมันคนนี่สิว่าเป็นไฟเนาะ
เกิด ครับเป็นไฟครับ
เป็นไฟนะครับนี่ครับพี่น้องเฮาเห็นบ่
มีตำหนิเป็นไฟนิดนึง
นี่พี่น้องเฮา อ่านี่
แก้ม
นี่นะครับเป็นไฟนิดนึงพี่น้องเฮา
ครับ ครับ
เอาให้เบิ่งคักๆนะครับนี่เด้ นั่นแหละพี่น้องครับนี่นี่นี่ ตรงนี้เลยนะครับ
สายอุทัยเลย
นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นไฟเท่านี้ที่เพิ่นบอกนะพี่น้องครับนี่
ครับ สายอุทัยเลยครับ
สายอุทัยโค่นเขาควายใหญ่นะครับต้นตัวลำคิงดีสดๆพี่น้องครับ
ครับ
ลูกลูกแรกจิจ้า
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะลูกสองค่าทองเนาะ
ค่าทองครับทับพอรับจ้างครับหนึ่งเดือน
ลูกสองเพิ่น เพิ่นทับไว้หนึ่งเดือนนะครับทับพอรับจ้างไว้แต่ว่าใหญ่นะครับใหญ่ๆตัวนี้เนื้อหนังดี หน้าตาสวยโค่นเขาดีหางดีถ่ายดี ไปไปเบิ่งลูกมาเนี่ยเจ้าบ่าวกับตาเก้าหมื่นเท่าไหร่ก่อน
เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นกับห้าพันตัวลูกนี่
ลูกมันหลานเก้าเจริญ
ตัวลูกนี่ร้อยยี่สิบต้องได้นะตาเนาะ
ต้องได้ครับ
ต้องได้เพราะว่ามันสูงก็
เพราะว่าพ่อได้วัดครับ
มันสูงก็ซุ่มนี่เหมือนไหม
งาน ต้องได้ครับ
เบิ่งพี่น้องเฮาใจลูกก็ธรรมดาดินี่ร้านเขาเจริญนี่ แยกว่าตาเนี่ยแยกบ่
แยกครับ ผู้ใดมักแยกก็แยกได้ครับ
อ่าโทรโทรมาคุยกันเนาะ
ครับ
เพิ่นพึ่งสวนเข้านะครับตาเราบอกว่าสวนเข้าวังวันพุธวังหันเนาะ
หัวก็สวนเขาครับ
บ่ทันเป็นเสียงนะตาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งคักนะครับ เก้าหมื่นหานี่คุ้มบ่พี่น้องเฮาถือตัวละถือตัวละสี่หมื่นกว่าบาทดิตา
ใช่ครับ
ถือตัวละสี่หมื่นกว่าบาทนะตาเนาะ
ครับตัวน้อยนี่บ่ถึงสี่หมื่นครับ
เฮ้ยมันงามดี
อ่า
เอา
แยก
คุยเอาคุยเอาพี่น้องเฮาคุยเอาถ้าแยกคุยเอา
หัวก็สวนเข้าครับ
ถ้าแยกนี่คุยเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับควายสาวน้อยจักเดือนกว่าตาเนี่ย
นะครับ
จักเดือนกว่านี่
ตัวนี้ แปดเดือน
แปดเดือนเนาะ
ครับ
แปดเดือนพี่น้องเฮาเนี่ยแปดเดือนนะครับเป็นหลานของเก่าเจริญพี่น้องครับ
ลูกมัน ครับ
มีขวัญคูหนาคูหนึ่งพี่น้องเฮาขวัญสองทางคูหนึ่งอัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแจ่มจำข้ออ่องถุงน่องขาว
ควายบ่ได้จับเชียครับ มันอยู่ในป่าไว้
เบิ่งพี่น้องเฮาเอาปล่อยปล่อยปล่อยซะตาปล่อยซะ
มันอยู่ในป่าไว้
<laughs> เป็นสนเข้าไม่ไม่เป็นสิล่ะปล่อยมันปล่อยมันไปปล่อยมันไป
ครับ
นี่ตัวมันมันที่แฉะ นี่นะครับโอ้ยบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ
พอเลี้ยงไว้นี่แล้วก่อน
เอาพี่น้องครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดนะครับให้โทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคาครับเจ้าของเพิ่นตำหนิที่มีก็คือบอกไปแล้วนะครับตัวใดบ่มีตำหนิก็ ก็คือบ่มีน้ำตาเนาะ
ครับ
อ่าทองบ่ทองก็ คุยกันโทรมาคุยโทรมาสอบถามนะครับ
ครับ
การสื่อสารพี่น้องเวลาโทรหาตาซ้ายนี่พี่น้องโทรคุยย้ำๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าหูเราสิบ่
เพราะว่าเบอร์โทร
หูหูบ่
โทรศัพท์บ้านๆรูดบ่ได้
โทรศัพท์บ้านหูก็บ่ค่อยดี หูบ่ค่อยดีเห็นบ่
ครับบ่ดีครับ
<laughs> ไปขี่ควายให้ช่วยนะไปเอาสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สนิทกันพี่น้องครับสัวัสดีครับ
<laughs> คร บ ครับ